สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักและเคารพทุกท่านสำหรับวันนี้เราก็มีข่าวด่วนเรื่องเรือดำน้ำไทยกันเข้ามานะครับในตอนนี้ก็เป็นที่สรุปเรียบร้อยแล้วว่าเรือดำน้ำไทยจะได้ไปต่อในกองทัพเรือไทยครับโดยการเจรจาระหว่างฝ่ายไทยและฝ่ายจีนนั้นก็สรุปแล้วว่ากองทัพเรือไทยนั้นจะยอมเปลี่ยนไปใช้เครื่องยนต์จีนซึ่งก็จะส่งผลให้กองทัพเรือไทยและกองทัพเรือปากีสถานจะเป็น2ผู้ใช้รายแรกสำหรับเครื่องยนต์ของจีนแม้กระทั่งทางการจีนเองก็ยังไม่เคยใช้เครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับซึ่งหลังจากนี้กองทัพเรือก็จะนำเรื่องนี้ไปให้คณะรัฐมนตรีของไทยพิจารณาอีกทีหนึ่งนะครับและถ้าหากว่าเรื่องนี้อนุมัติผ่านก็จะต้องใช้ระยะเวลาอีกประมาณ4ปีกองทัพเรือไทยก็จะมีเรือดำน้ำลำแรกครับสำหรับตรงนี้เดี๋ยวแอดมินขอชี้แจงเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นรัฐบาลไทยก็ให้กองทัพเรือเป็นผู้ตัดสินใจและกองทัพเรือนั้นก็ตัดสินใจเดินหน้าต่อนะครับส่วนรัฐบาลนั้นก็จะมีหน้าที่พิจารณาว่าจะให้บริษัทของจีนขยายระยะเวลาต่อเรือไปอีก 1,200 วันหรือไม่ซึ่งในจุดนี้เดี๋ยวเราคงต้องติดตามกันอีกทีนึงนะครับอย่างไรก็ตามนะครับคุณผู้ชมผู้บัญชาการกองทัพเรือสูงสุดนั้นก็เคยได้ให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าวกรุงเทพธุรกิจเอาไว้ว่ากรณีที่รัฐบาลเซ็นให้เดินหน้าต่อนั้นคณะรัฐมนตรีก็ไม่ต้องมีความกังวลกับเรื่องนี้เพราะว่ายังมีขั้นตอนการทดสอบในท่านอกท่าต้องดำความลึก300เมตรได้จริงจำนวนกี่วันหากไม่สามารถทำได้เราก็ไม่ผิดและไม่ต้องรับหากว่าทดสอบผ่านเราก็เอาอันนี้ก็คือท่านได้หมายความว่าต้องผ่านการทดสอบจากไทยด้วยนะครับไทยถึงจะรับเรือดำน้ำจากจีนซึ่งในเรื่องของเครื่องยนต์นั้นเราก็พอเข้าใจได้นะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันถึงทางตันจริงๆแล้วหากว่าเราไม่รับหรือว่ายกเลิกโครงการไปมันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่ามันจะไปกระทบกับความสัมพันธ์แล้วก็ไปกระทบกับในหลายๆด้านแต่ว่าเรื่องที่สำคัญจริงๆหลังจากนี้ก็คือการทดสอบเครื่องยนต์จากจีนนะครับจะต้องเป็นไปตามมาตรฐานและสิ่งที่จีนจะชดเชยให้ไทยนั้นมันมีความสมน้ำสมเนื้อหรือไม่ซึ่งข่าวล่าสุดที่ออกมานั้นมันก็ยังคลุมเครือนะครับว่าทางการจีนจะชดเชยให้กับไทยอย่างไรแต่ถ้าหากว่าเป็นข้อตกลงแบบตอนแรกก็คือบริษัทของจีนนั้นจะชดเชยให้ไทยประมาณ200ล้านบาทอันนี้ถือว่าไม่คุ้มอย่างแรงเลยนะครับเพราะว่าไทยกว่าจะได้เรือดำน้ำก็ต้องรออีกตั้ง4ปีนะครับไหนการที่ไทยนั้นก็ได้ต่อเรือช้างแล้วแล้วก็ได้ว่าจ้างจีนให้มาทำท่าเรือดำน้ำให้กับไทยอีกด้วยนอกจากนี้นะครับอาวุธอื่นๆไทยก็ซื้อจากจีนไม่น้อยไม่ว่าจะเป็นระบบป้องกันภัยทางอากาศแบบ FK3 ขีปนาวุธต่อต้านเรือรบแบบ C802A หรือกระทั่งกองทัพบกไทยนั้นก็มีรถถังแบบ VT4 ซึ่งถือได้ว่ากองทัพไทยก็เป็นลูกค้ารายใหญ่ของจีนไม่น้อยเช่นกันสำหรับภูมิภาคอาเซียนครับโอ้โหคุณผู้ชมครับถ้าหากว่าจีนจะชดเชยให้ไทยแค่200ล้านบาทนั้นถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนะครับถือว่าเป็นเรื่องตลกเลยทีเดียว และก่อนจะจากกันไปเดี๋ยวแอดมินขอถามคุณผู้ชมสักนิดนะครับว่าคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้คุณสุทินคลังแสงนั้นก็เคยได้กล่าวไว้ว่าได้ให้คณะกรรมการตัดสินใจตามหลัก3ข้อนี้ครับ1ก็คือไม่ว่าจะได้ทางออกใดประเทศและประชาชนต้องได้ประโยชน์ 2 ให้ตรงกับความต้องการของกองทัพเรือ 3 ไม่กระทบกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแต่ถ้าหากว่าได้200ล้านนี่โอ้โหคุณผู้ชมเป็นอะไรที่แบบน่าปวดหัวแล้วก็น่าผิดหวังมากๆเลยล่ะครับเอาล่ะครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้แอดมินก็คงต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปกันอีกเช่นเคยนะครับบ๊ายบายครับ